เฮาเนี่ยไปเฮ็ดงานหลายอย่างเฮ็ดงานในกรุงเทพต่อจากนั้นก็ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกอยู่สามปีครับก็เลยคิดว่าเออเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กลับมาอยู่กับลูกกับเมียมีแรงจูงใจจากการที่เมียเพิ่นก็ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเพิ่นมายืนถือแบบอยู่ตรงนี้เลยว่าพื้นที่ตรงนี้นะเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์น้ำหลายเหมาะที่จะเฮ็ดเกษตรก็เลยพากันเฮ็ดเกษตรมาแล้วก็เอาโดยการลงปลูกบัวและที่สำคัญก็คือเฮาอยากมีความสุขในการใช้ชีวิตเพราะเฮาใช้ชีวิตลำบากมากคักแล้วก็เลยพากันเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้แหละครับไปเห็นเอ้าดอกบัวสายพันธุ์นี้คืองามแท้ที่แรกก็บ่ได้คิดหยังครับว่างามซื่อๆก็เลยขอแบ่งมาปลูกเฮาศึกษาลงไปลึกว่าเฮ็ดหยังได้แน่เฮาก็เลยเห็นประโยชน์ของเขาหลายก็เลยได้ปลูกบัวพันธุ์นี้ล่ะมีไหลขึ้นมากะมีต้นพันธุ์มีฝักบัวนะครับแล้วก็มีกลีบบัวเราก็ใส่ได้รวมๆกันทั้งหมดก็อยู่ที่แล้วแต่เดือนนะครับแต่บางเดือนก็ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ถึงหลายกว่านั้นก็มีครับบางเดือนยอดนะครับก็อยากฝากเกษตรกรมือใหม่ที่คิดว่าสิลาออกมาก็แต่ก็มีปัญหาว่าถามนู่นนี่จะลาออกดีบ่ก็คิดว่าบอกเลยครับว่าอย่าเพิ่งลาออกให้ลองมาเฮ็ดเบิ่งก่อนว่าเจ้าของไปได้บ่ในแนวของเจ้าของครับ
พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนายศิริวัฒน์ ซุยกระเดื่องนะครับชื่อเล่นชื่อวัดนะครับก็เป็นเจ้าของสองผัวเมียฟาร์มฮักนี่แหละครับตั้งอยู่บ้านเลขที่สองสี่เก้านะครับบ้านบ่ายาวตำบลหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นเฮานี่แหละครับ
พี่ช่วยเล่าที่มาให้ฟังหน่อยครับว่าความเป็นมาของฟาร์มเราน่ะเป็นมาจั่งใดครับ
ก็คือเฮาเนี่ยไปเฮ็ดงานหลายอย่างเฮ็ดงานในกรุงเทพต่อจากนั้นก็ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกอยู่สามปีครับก็เลยคิดว่าเออเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กลับมาอยู่กับลูกกับเมียเฮ็ดงานของเฮาอยู่บ้านก็เลยคุยกันว่าสิกลับมาบ้านสิมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานก็เลยตัดสินใจมากับบินมาเลยครับอันดับแรกก็มาเลยโดยโดยการแบบมีแรงจูงใจจากการที่ที่ตรงนี้แหละครับที่เฮายืนอยู่นี่มันผู้เมียที่เฮานอนอยู่นี่เนาะนอนอยู่กระท่อมแต่ก่อนจะมีกระท่อมครับนี่ผู้เมียเพิ่นก็ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพ่อหลวงร้อยก็รอเก่าของเฮานะครับเพิ่นมายืนถือแบบอยู่ตรงนี้เลยว่า พื้นที่ตรงนี้นะเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์น้ำหลายเหมาะที่จะเฮ็ดเกษตร ก็เลยพากันเฮ็ดเกษตร มาแล้วก็เอาโดยการลงปลูกบัวและที่สำคัญก็คือเฮาอยากมีความสุขในการใช้ชีวิตเพราะเฮาใช้ชีวิตมา ลำบากมากคักแล้วก็เลยพากันเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้แหละครับที่มาของการเลี้ยงบัวก็คือไปเห็นหมู่เครือข่ายมันเป็นกลุ่มยัง Smart Farmer คือเกษตรรุ่นใหม่นะครับนำการไปอบรมพ้อกันสัญจรไปบ้านเพิ่นไปเห็นเอ้าดอกบัวสายพันธุ์นี้คืองามแท้ที่แรกก็บ่ได้คิดหยังครับว่างามซื่อๆก็เลยขอแบ่งมาปลูกบัดนี้มาเฮามาต่อยอดอีกนะครับมาเฮาต่อยอดว่าบัวเฮาศึกษาลงไปลึกว่าเฮ็ดหยังได้แน่ เฮาก็เลยเห็นประโยชน์ของเขาหลายก็เลยได้ปลูกบัวพันธุ์นี้นะ
แต่ก่อนหน้านี้เฮ็ดอาชีพอิหยังครับ
แต่ก่อนนี่ผมก็บริษัทรัฐวิสาหกิจครับเฮ็ดงานบริษัทเนาะอยู่กรุงเทพนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็ไปเฮ็ดงานต่างประเทศใช้แรงงานในเฮ็ดเฮ็ดเกษตรคือกันล่ะครับไปเรียนรู้ของเพิ่นมาคือกันก็เลยเอามาแดปใส่ในประเทศเฮาในฟาร์มเฮานี่แหละครับว่าการตลาดเขาเป็นจั่งใดเขาวิถีชีวิตการใช้ชีวิตเขาแล้วก็การเฮ็ดเกษตรเขาเฮ็ดแบบใดจั่งซี้นะครับ
เป็นมาจั่งใดคือได้ตัดสินใจมาเฮ็ดเกษตรครับ
ก็คือเฮาไปใช้แรงงานมาเฮาเมื่อยเฮาอยากพักผ่อนแบบมีความสุขนะครับหลักๆเลยก็อยากเปลี่ยนชีวิตให้มันมีความสุขหลังจากที่ไปวุ่นวายมาหลายก็อยู่กับครอบครัวกับพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เลยตัดสินใจเลยครับว่าตอนนั้นบ่ได้คิดหยังเลยก็ตัดสินใจปั๊ดเลยครับว่าต้องมาเฮ็ดเกษตรเพราะว่าบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดหยังแล้วนอกจากบ้านเฮากับพื้นเพก็เฮ็ดเกษตรอยู่แล้วนะครับพ่อแม่เฮาก็เป็นเกษตรอยู่แล้ว
ก็คือมาเฮ็ดบนพื้นที่นี้
แม่นครับบนพื้นที่พ่อแม่เฮาเฮ็ดไว้
แต่ก่อนพื้นที่นี้เป็นอิหยังครับ
แต่ก่อนเนี่ยเป็นแค่เชิงเดียวครับเป็นอ้อยทั้งหมดสิบเอ็ดไร่เฮาเลยอยากเปลี่ยนว่าหนึ่งเฮาอยากเปลี่ยนการลดละเลิกการใช้สารเคมีบอกตรงๆเลยครับแล้วทุกอย่างเขาจะมาเองพวกสัตว์น้ำบางที่ก็บ่ได้เอามาก็มาเองเพราะว่าบ่มีสารเคมีเอ้บ่มีสารพิษสารที่เฮ็ดให้เขาอยู่ลำบากนะในน้ำเขาก็เลยมาเองก็ก็อยากฝากพี่น้องครับให้ลดใช้สารพิษเนาะว่าสารพิษดีกว่าครับที่มันมีอันตรายต่อทั้งสัตว์น้ำทั้งผู้บริโภคแล้วก็ตัวเฮาเอง
เริ่มแรกที่ตัดสินใจออกมา มีคนบ่เห็นด้วยบ่ครับ
เริ่มแรกที่ตัดสินใจออกมากะเพราะว่าพ่อแม่อยู่นี่กะก็คุยกันก่อนอยู่แล้วเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังแต่ว่าส่วนมากจะเป็นคนรอบข้างเนาะว่าเรียนมาก็เรียนสูงเป็นหยังคือต้องลาออกมาเฮ็ดเกษตรเมื่อยล้าแต่เฮาก็บ่ได้บ่ได้ได้ว่าอิหยังเพิ่นนะเฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นเห็นดีกว่าครับเพิ่นก็เฮ็ดซุมื้อนี่ก็เพิ่นก็ยอมรับเฮาแล้วก็โอเคครับเป็นประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นเกษตรเต็มตัวแล้วก็เป็น Young Smart Farmer ครับเข้าโครงการ Young Smart Farmer มีเครือข่าย Young Smart Farmer ก็คือคนรุ่นใหม่เฮ็ดเกษตรนะครับมองง่ายๆก็คือแนวคิดใหม่อย่างทุกอย่างใหม่นะครับ
ในการเลี้ยงบัวเนี่ย เราสามารถทำเงินจากบัวได้ในส่วนใดครับ
ก็มีตั้งแต่ไหลครับขึ้นมาใต้ดินมีไหลขึ้นมากะมีต้นพันธุ์มีฝักบัวนะครับแล้วก็มีกลีบบัวเราก็ใส่ได้เพราะว่าอย่างเช่นไหลนี่เขาใส่เมนูในฟาร์มนะครับตำไหลบัวเขาขายอยู่ที่จานละร้อยครับครับตำไหลบัวแล้วก็ขึ้นมาต้นพันธุ์ก็เป็นต้นพันธุ์ต้นละยี่สิบบาทอันนี้จะเป็นตลาดออนไลน์ครับส่วนมากจะเป็นทรงตลาดออนไลน์แล้วก็กลีบครับเอามาเฮ็ดเมี่ยงคำกลีบบัวแล้วก็ฝักบัวเนี่ยครับจะเป็นตลาดในหมู่บ้านเป็นส่วนหลายเพราะคนมามาจำเงินก็มีจังซี่นะสามารถขายได้ทุกส่วนแล้วแต่เราต่อยอดไปได้หลายๆอย่างครับอาจจะมีเพิ่มมาหลายๆก็นั่นก็ต่อไปก็อาจจะมีครับ
พี่ครับ นอกจากที่เราเลี้ยงบัวแล้ว เรามีการเลี้ยงอย่างอื่นบ่ครับ
อ๋อมีมีครับหลังจากที่เราเลี้ยงบัวนะครับเราก็คิดว่าในน้ำอิหยังอยู่ได้เราก็เลยเน้นเป็นประมงปูนากุ้งฝอยหอยขมอยู่นี่เรามีเพราะว่าอย่างหอยขมเราก็อย่างที่พาน้องเบิ่งอยู่บ่อข้างหลังครับมีหอยขมกุ้งฝอยปูนาแมงดาเราก็เลี้ยงเราก็เลี้ยงหลายๆอย่างมีปลานิลปลาดุกมีครับ รวมๆกันอยู่ในน้ำที่เราสามารถเลี้ยงได้เราก็เลี้ยงใส่กันเลยก็เรามีน้ำเราก็อยากบ่บ่อยากเสียพื้นที่เปล่าๆครับเราอยากใช้พื้นที่ให้มันมีประโยชน์นะครับรวมๆกันไปเลยที่มันอยู่นำกันได้จั่งซี้นะครับ
จากการขายบัวทุกส่วนมันมีรายได้ประมาณจักบาทครับจากการทำนาบัวเนี่ย
เฉพาะบัวนี่ก็น่าจะอยู่ที่เดือนละหมื่นกว่าบาทได้ครับแล้วก็เราก็มีหลายๆอย่างเข้ามาช่วยไอ้หมื่นกว่าบาทนี่ก็รายได้บัวก็เป็นส่วนหนึ่งในรายได้ทั้งหมดแต่รายได้ทั้งหมดก็พออยู่ได้อยู่ครับ ก็มีพวกกุ้งฝอยหอยขมมาหยังเราหลายๆอย่างนะครับรวมๆกันรวมๆกันทั้งหมดก็อยู่ที่แล้วแต่เดือนนะครับแต่บางเดือนก็ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ถึงหลายกว่านั้นก็มีครับบางเดือนยอดนะครับจากการเฮ็ดเกษตรเราก็มาแปรรูปเอาขึ้นมา เพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบที่เรามีก็คือสามารถเพิ่มมูลค่าให้มันสูงขึ้นได้ครับ
การเฮ็ดตลาดหรือว่าช่องทางการขายของฟาร์มเราเนี่ยเราเฮ็ดในรูปแบบใดครับ
การตลาดของเราจะเน้นเป็นออนไลน์นะครับออนไลน์ทั้งหมดแล้วก็เราเราเรามีเพจเราอยู่ครับเราก็ส่วนมากจะเป็นแฟนเพจครับลูกค้ามาอันดับหนึ่งเลยคือแฟนเพจบ่ว่าเขามาในฟาร์มเราเลยก็ว่ามาตามเพจแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณครับยูทูบเบอร์เลยครับที่เพิ่นมาหลายๆสายก็ซอยมาก็เออมาจากผู้นั้นผู้นี้มาจากยูทูบเบอร์คนนี้ก็เพิ่มยอดหลายกว่าเก่าหลายครับ
พี่อยากฝากหยังกับเกษตรกรมือใหม่ที่กำลังจะลาออกมาเฮ็ดเกษตรครับ
อันนี้ก็ดีเลยครับคำถามนี้ก็อยากฝากเกษตรกรมือใหม่ที่คิดว่าสิลาออกมาก็แต่ก็มีปัญหาว่าถามนู่นนี่จะลาออกดีบ่ก็คิดว่าบอกเลยครับว่าอย่าเพิ่งลาออกให้ลองมาเฮ็ดเบิ่งก่อนว่าเจ้าของไปได้บ่ในแนวของเจ้าของครับต้องเบิ่งเจ้าของนำครับค่อยๆตัดสินใจลาออกถ้ามาเฮ็ดเบิ่งแล้วว่าเจ้าของเฮ็ดไปได้เจ้าของพอใจแล้วว่าเอออยู่แค่นี้รายได้แค่นี้อยู่ได้สามารถเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้จั่งค่อยลาออกมาเต็มโตครับ
พี่ครับการเกษตรของเรานี่เราเฮ็ดเกษตรอิหยังแหน่ครับณปัจจุบัน
ของเราจะเน้นเกษตรผสมผสานครับฝากมือใหม่เลยครับบ่อยากให้ไปยึดตัวใดเป็นหลักแต่เราเฮ็ดผสมผสานแต่ว่าเราชูตัวใดที่เป็นพระเอกของเราจะดีกว่าถ้าเฮ็ดเกษตรเลี้ยงอย่างเดียวอย่างอย่างคนก็เลี้ยงปูเนี่ยก็บ่ได้ว่าเพิ่นนะครับเลี้ยงปูอย่างเดียวนี่มันก็บ่ต่างหยังกับเฮ็ดเกษตรเชิงเดียวเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันเพราะว่าเกิดปูอาจจะบ่มีราคาหรือจั่งใดก็เรายังมีแนวอื่นสำรองจังซี่นะครับก็คือเราสิไปได้ดีกว่าฝากเลยครับให้เฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ดีที่สุดแล้วสำหรับความคิดผม
จั่งในฟาร์มนี่ตัวชูนี่คือหยังครับ
ในฟาร์มนี่ชูเฮาก็คือบัวเลยครับเพราะว่าบัวนี่เฮาเฮาเฮาจะชูบัวเป็นหลักเพราะว่าเฮาเอาบัวนี่ขึ้นมาเฮ็ดเมนู signature ของเฮาหลายอย่างที่ลูกค้านี่มักแฮงก็คือเมี่ยงคำกลีบบัวนี่ครับจะเป็นอันดับหนึ่งเลยที่มาผู้ใดมาต้องสั่งต้องกินครับแล้วก็ตำไหลบัวก็มาต่อเราต่อยอดได้อีกมีต้มหอยเฮาอีกก็เป็นผลพลอยได้มาอีกเพราะว่าบางคนก็สั่งหอยอยากกินต้มหอยก้อยกุ้งครับเฮาก็มีให้
ก็คือจั่งของเรานี่ก็เป็น
เกษตรเชิงท่องเที่ยวครับอยู่นี่
เกษตรเชิงท่องเที่ยว
ก็คือพักผ่อนได้ครับมาพักผ่อนมาหาอาหารหิวก็มีกินมีให้กินครับพี่น้องก็มาได้ครับผู้ใดต้องการมา
หรือว่าสิเข้ามาขอความรู้ซื่อก็ได้
เขามาขอความรู้ก็ได้ครับจะให้ดีก็อยากให้โทรก่อนนะเพราะว่าบางที่ผมก็ออกธุระพี่น้องหลายคนมาแล้วมาแล้วว่าทักในแฟนเพจมาแล้วบ่ได้เจอเลยเสียดายจังซี่นะก็อยากให้โทรก่อนนะสิได้เจอกันนะ
ถ้ามีคนอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มเราสามารถติดต่อได้ช่องทางใดครับ
กทางฟาร์มเฮากะติดต่อได้ทางแฟนเพจเลยครับสองผัวเมียฟาร์มฮักครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ หกแล้วก็ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เก้า เก้า สี่ ศูนย์ สามนะครับติดต่อได้ตลอดนะครับพี่น้องผู้ใดที่เขามาก็โทรล่วงหน้าได้ครับ